เบิ่งหมากลิ้นฟ้าสิเป็นหน่วย จับ จับหน่วยให้บ่นี่ปีนี้ สองปีแล้ว มันจะเป็นลูกหรือเปล่า ผลดีครับโอ้ย หมากหุ่งจนตุ้ยเบิด ผักแพว ตุ้ยหมดเลย อันนี้สุก อืม พริกต้นนี้คือสูงเลย มันสุก จับค่อยๆเลย มันพร้อมที่จะร่วงแล้ว